สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้นะฮะวันเสาร์ช่วงเช้าแบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นการไลฟ์ทุกวันอยู่แล้วครับของทาง Xhomecar ครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะแบงค์หยิบรถอีกหนึ่งคันเข้ามานะครับผมนะฮะบอกเลยครับใครที่กำลังมองหารถอยู่เป็นรถสี่ประตูซีดานขนาดเล็กมากไม่ได้ใหญ่นะฮะแนะนำคันนี้เลยกับตัว Mercedes-Benz CLA สองร้อย Urban ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยฮะวิ่งเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลราคาไม่ถึง เก้าแสน บาทนะครับผมนะฮะเราบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับทาง Xhomecar ครับเรามีวารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ให้ สอง ปี เจ็ดหมื่น กิโลครับผมนะฮะวิ่งสบายๆกับทาง Xhomecar ไปเลยนะฮะแล้วก็วันนี้ครับรถคันนี้เป็นรถที่เข้ามาใหม่ครับกับตัว ซี แอล เอ สองร้อย Urban นะฮะปี สองพันสิบแปดจนสองพันสิบเก้า ครับนะฮะมากับบอดี้สีดำสวยๆแบบนี้สภาพจะสวยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนั่นเองครับผมนะฮะตัวนี้ครับตัว ซี แอล เอ นะครับสองร้อย Urban นะฮะผมนะฮะก็บอกเลยว่าเป็นตัวที่เปิด ออกห้างมาเนี่ยนะครับราคาที่สองล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับวันนี้นะฮะหายจากป้ายแดงไปแล้วนะครับผมนะฮะหนึ่งล้านสองแสนบาทวิ่งน้อยๆเพียงแค่ สี่หมื่น กิโลนะครับผมนะฮะบอกเลยครับว่าคันนี้รถมือเดียวนะครับผมนะฮะมาดูที่ไฟหน้าก่อนครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผมไฟหน้าตัวนี้ของ Mercedes-Benz นะครับที่เขาให้มาคือตัว แอล อี ดี High Performance นะครับผมสวยๆแบบนี้คือดีไซน์ใหม่ของเขาครับพร้อม Daylight นะครับที่มีมาให้นะครับแนวไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟแบบแนวแบบนี้ฮะ High Performance ของเขานั่นเองครับผมนะฮะเป็นฟังก์ชันของเขาที่ให้มานะฮะสวยๆเลย นะครับกระจังหน้าของเขานะครับนะตัวนี้นะครับจะได้ตัวเขาเรียกว่ากึ่ง diamond grille เลยนะฮะเป็น grille ดำแบบนี้นะครับผมนะฮะพร้อมกับนะฮะ นี่โครเมียมนะฮะแล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz ขนาดใหญ่ครับนะฮะนี่ครับผมนะฮะจริงๆแล้วตรงนี้นะครับเป็น diamond grille ก็ได้แต่เป็นโครเมียมนะครับบางคนก็ไปเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวนี้ครับเปลี่ยนไม่แพงนะจริงๆแล้ว diamond grille ถ้าใครไปแต่งเพิ่มก็ได้หรือเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบ จี ที ได้เลยนะครับตามสบายเลยครับผมนะฮะ part แต่งของเขานะครับได้กึ่ง เอ เอ็ม จี นะครับผมลิ้นนะครับผมนะฮะเป็นโครเมียมนะครับนะฮะด้านล่างสุดนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองครับนะฮะอ่ะทีนี้ครับผมนะฮะตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวกึ่ง four door coupe ได้ไหมนะครับก็กึ่งกึ่งแบบนั้นครับผมนะฮะพอ sizing รถนะครับผมนะฮะไม่ได้เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปครับนะฮะเราสามารถนะครับผมนะฮะใช้งานได้ทุกวันนะครับผมผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับผมนะฮะพอรถคันนี้นะครับยังไงก็เป็น Mercedes-Benz ครับผมราคาบอกตรงนี้ตรงนี้นะฮะ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแถมวารันตีซ่อมฟรีที่ศูนย์ Mercedes-Benz ให้ สอง ปี เจ็ดหมื่น กิโลสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับผมนะฮะนี่ครับผมบอกเลยครับว่าเราจัดให้ได้นะครับผมอ่ะทีนี้ครับผมมาดูเรื่องของล้อกันบ้างครับผมล้อตรงนี้นะครับผมได้ขนาดยางมาขนาดนะครับผมสิบแปดนิ้วได้แม็ก two-tone นะครับผมนะฮะปัดเงินแบบนี้สลับกับสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นตัว Urban นะฮะ ตัวนี้นะครับผมมากับพร้อมซีรีส์ยาง สองสองห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับขอบยาง สิบแปด นิ้วได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เข้ามานะครับสัปดาห์ที่ สิบเก้า นะครับผม เนี่ยสวยๆเลยหนึ่งปีมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ครับผมนะฮะนี้สัปดาห์ที่ สิบเก้า ก็พูดว่าพูดง่ายๆว่าประมาณเดือน ห้า เดือนหกนะฮะประมาณเดือน สี่ เดือน ห้าประมาณนี้นะครับที่เขาเปลี่ยนยางมาแล้วแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับรถมือเดียวแบบนี้สภาพสวยๆเลยนะครับผมเลขไมล์ สี่หมื่น บอกเลยว่าสวยงามมากๆครับนะฮะด้ามจับของเขาก็เป็นสีนะครับที่กลืนกับตัวรถเลยครับผมนะฮะสีดำเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีคิ้วนะครับเป็นโครเมียมนะครับรอบคันนะฮะคิ้วกระจกนะโครเมียมสวยๆเลย มาดูข้างในกันบ้างครับผมนะฮะอ่ะก่อนดูข้างในให้ดูตัวกระจกก่อนครับกระจกตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตครับได้กระจก frameless แบบเต็มบานนะครับใหญ่ๆแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตและ luxury มากขึ้นกว่าเดิมครับผมนะฮะเป็น ซี แอล เอ ก็จริงครับแต่ได้กระจกแบบนี้เหมือนเป็นคูเป้เลยนะครับผมอ่านะฮะสวยๆแบบนี้ภายในนะครับผมนะฮะที่เขาให้มาเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเขาเรียกว่าแนวแบบ Alcantara นะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นเป็นตัวดีไซน์ของสีแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ Sahara Beige นี่ตัวนี้คือชื่อเต็มๆของเขาคือ Sahara Beige นะครับเมื่อกี้นึกไปแป๊บหนึ่งนะฮะหัวหมอนนะครับมี แอล อี ดี มาให้นะครับหรือ Ambient Light เนี่ยสามารถปรับสีได้หลายสีนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับมี Ambient Light ให้รอบคันนะครับผมดูสวยงามให้เข้ากับตัวรถครับให้รถคันนี้ดูโปร่งดูดีขึ้นนะครับผมนะฮะคันนี้ดูได้เลยครับ สวยงามมากๆครับใครที่ใช้เองเหมาะกับการใช้งานนะครับผมนะฮะกับทาง Xhomecar บอกเลยราคาดีเลขไมล์น้อยครับผมนะฮะแล้วคันนี้มี warranty ซ่อมฟรีที่สุด Mercedes-Benz ให้ สอง ปี มาดูเรื่องแผงประตูกันบ้างครับผมนะฮะแผงประตูของเขาก็จะเป็นแบบ two-tone แบบนี้เหมือน trim ข้างในนะครับด้ามจับครับผมนะฮะก็มีเส้นโครเมียมนะครับเป็นสีนะฮะ สี beige แบบนี้นะครับแล้วก็มี memory seat ให้ถึง สาม จุด เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครับผม นะฮะนี่ครับด้ามจับเป็นโครเมียมต่างๆดีไซน์ออกมาดีครับผมนะฮะวัสดุไม่กินกองก็พูดง่ายๆวัสดุดีเลยนะครับแล้ว scuff plate ตรงนี้ยังไม่ได้แกะไม่ได้ลอกเลยนะครับถ้าลูกค้าไปดึงออกเนี่ยบอกเลยครับว่าใหม่เลย นี่รถมือเดียวนะครับผมนะฮะรถมือเดียวเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ ว่ามีเอกสารไหมนะครับ ว่ารถมือเดียวจริงๆอ่านี่ฮะให้ดูเลยรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมนะฮะรถปี สองพันสิบแปด ครับรถลำดับที่หนึ่ง ถ้าลูกค้าซื้อไปคือลำดับที่สองนะครับผมนะฮะอ่าสวยๆแบบนี้ครับผมนะฮะมี เล่มให้แน่นอนนะครับ ซี แอล เอ สองร้อย ออกปี สองพันสิบแปด ครับ นะฮะสวยๆแบบนี้บอกเลยว่ารถปี สองพันสิบแปดจนสองพันสิบเก้า นะครับข้างหน้าดูสวยแล้วข้างหลังเนี่ยกว้างไหมเป็นคูเป้ไหมอ่ะนี่เป็น frameless เหมือนกันนะครับข้างหลังเป็น frameless เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวจะไปนั่งให้ดูฝั่งนู้นเลยนะครับผมเอาแบบง่ายๆครับผมเข้าใจได้เลยนะครับมานั่งนะครับผมนี่ เอาจริงข้างหลังก็นั่งได้สบายๆแบบนี้นะครับผมนะฮะนี่ครับข้างหลังเนี่ยกว้างขวางอยู่นะนะครับสำหรับออกเดินทางต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบอกเลยว่านั่งสบายเพราะ legroom ยังเหลือเลยนะนะครับผมนะฮะแบงค์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเอาจริงข้างบนเนี่ยหัวเนี่ยยังเหลืออยู่อีกหน่อยนึงนะครับผมนั่งได้เอาจริงๆไม่เมื่อยขับในเมืองสบายๆได้เลยนะครับแล้วมี ISOFIX ให้นะครับเบาะซ้ายและเบาะขวามีที่พักแขนมาให้เป็นแบบกระดูกงูแบบนี้ เอาจริงๆเขาออกแบบดีไซน์มาตัวนี้นะครับนะฮะเอาบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับผมแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผมนะฮะสองช่องแบบนี้เลย นะครับผมนี่ ข้างหลังตรงนี้นะครับผมเรามีแอร์แยกมาให้สองโซนนะครับผมก็คือเป็นแบบนี้ นะครับเปิดปิดได้นะครับผมตรงนี้ก็ที่ outlet สิบสองโวลต์หนึ่งตัวนะครับอันนี้ก็เป็นที่เขี่ยบุหรี่หรือว่าวางคงวางของวางเหรียญได้เลยนะครับตามสบายนะครับเนี่ยมีไฟส่องสว่างเต็มเต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ambient light ด้านข้างแผงประตูนะครับผมนะฮะหัวหมอนมีหมดนะครับให้รถเนี่ยดูมีบรรยากาศมี mood ที่ดีนะครับอ่ะทีนี้มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ ไฟท้ายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้สวยงามมากๆถ้าใครชอบดีไซน์แบบนี้นี่ครับผมมีคล้ายปีกผีเสื้อหรือ butterfly นี่ครับผมนะฮะไฟนะครับปีก butterfly อ่า butterfly style นะครับผมสวยๆแบบนี้รหัสนะครับผม ซี แอล เอ สองร้อยครับผมนะฮะตัวนี้เป็นตัว Urban นะครับพร้อมชุดแต่งมาให้นะครับผมนะฮะได้ท่อคู่เดิมๆจากโรงงาน อ่าท่อคู่โครเมียมพร้อม diffuser ที่มีตัดเป็นโครเมียมแบบนี้ให้ดูแบบสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับที่เก็บคงเก็บของคันนี้เยอะไหมบอกเลย เนี่ยแบงค์เอื้อมขนาดนี้นะครับผมนะฮะเก็บคงเก็บของได้ที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่นะครับผมนะฮะแล้วก็นี่ฮะ มีที่เก็บของข้างในข้างล่างอีกนะครับผม ดูสิครับเก็บอุปกรณ์นู่นได้นะครับผมเก็บของได้เก็บได้นะนี่กว้างขวางนะฮะบอกเลยว่าเกินเอื้อมนะฮะสุดเอื้อมมือ นี่ นะครับน้ำมันนะครับผมนะฮะฝาถังนะครับผม นี่ฮะ อยู่ด้านซ้ายมือของตัวรถนะครับคันนี้ นะฮะฝาถังอยู่นี่เลยครับผมรับรองนะครับก็คือตัว เก้าสิบห้า แก๊สโซฮอล์ได้หมดนะครับ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เอา เก้าห้า พูดง่ายๆว่า เก้าห้า ของเขาได้หมดเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูกันกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถให้ดูนะครับ อ่ะ มาดูข้างในกันบ้างครับผมว่าสวยขนาดไหนนะครับผมอ่าเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูครับตัวนี้เป็นตัว Push Start เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับนี่คือกุญแจของเขาครับกด Push Start ได้เลย นะบอกเลยว่าเครื่องยนต์แน่นมากนะครับผมภายในที่มาให้ดูแบบนี้นะครับผมที่อย่างแรกที่เห็นคือพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมเป็นคือสามก้านแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับผมนะฮะ นี่ครับผมเลขไมล์ครับผมนะฮะแค่ สี่หมื่น สามสิบสี่ กิโล นะครับผมนะฮะ สี่หมื่นสามสิบสี่ กิโลครับผมนะฮะดูได้เลยนะครับนี่คือเลขไมล์ณปัจจุบันตอนนี้ สิบเอ็ดโมงยี่สิบห้า นะครับผมนะฮะ ภายในแบบนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบอนาล็อกและก็ดิจิตอลนะครับผมนะฮะสลับกัน นะครับนี่ฮะหน้าจอมีเลขไมล์ครับรอบวัดนั่นเองรอบเครื่องนั่นเองครับผม อ่ะทีนี้ครับผมนะฮะพวงมาลัยของเขามี paddle shift มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแผงประตูซ้ายขวาก็มี memory seat ให้ถึงสามจุดเหมือนกันครับนะฮะอ่าตรงกลางครับ trim ของเขาก็คือจะเป็น trim แนวอลูมิเนียมแบบนี้นะครับผมมีแอร์กลางสามช่องนะครับผมนะฮะด้านซ้ายหนึ่งช่องด้านขวาหนึ่งช่องแค่ข้างหน้าก็มีแอร์ห้าตัวเลยพูดง่ายๆจุกๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับผมนะฮะ หน้าจอตรงกลางนะครับที่เขาให้มาตรงนี้ touch screen ไม่ได้นะครับเป็นหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วประมาณนี้นะครับผมเราสามารถ control ได้นะครับผมจากตัว command ข้างล่างนี้นั่นเองครับผมนะฮะก็กดบงกด back ได้ไม่ว่าจะเป็น radio media ต่างๆ visual ต่างๆหรือเราสามารถกด shortcut ได้ครับผมนะฮะตรงนี้ได้เลย นะครับ นี่ฮะ Radio Media นะครับ Navi Telephone นะครับผมหรือ Visual ก็กดตรงนี้ได้เลยนะฮะเราสามารถปรับได้เลยนะครับผมแล้วก็มี Dynamic Select ตรงนี้ครับผมก็คือการปรับโหมดการขับขี่ครับ มีโหมดอะไรบ้างมาดูกัน นะฮะโหมดแรกครับผมนะฮะก็คือจะเป็นโหมด Eco ครับประหยัดน้ำมันนะฮะโหมดที่สองครับผมเป็นโหมด Comfort นะฮะโหมดที่สาม คือโหมด Sport ครับนะฮะโหมดที่สี่คือ Individual นั่นเองครับคือคือ Config เองถ้าเราใช้แบบประหยัดน้ำมันนั้นก็เป็น Eco ก็พอครับหรือถ้าใช้ธรรมดาก็เป็น Comfort ก็ได้เลยตามสบายครับผมนะฮะมีแอร์แยกสองโซนนะครับซ้ายและขวาเรียบร้อยแล้วนะครับมีที่วางแก้วตรงกลางให้หนึ่งจุดนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ outlet หนึ่งตัวที่จุดบุหรี่แหละครับพูดง่ายๆนะครับผมที่มีมาให้แบบนี้ที่พักแขนครับนะฮะ นี่ฮะ ก็มี ยู เอส บี Type A ให้สองจุดนะครับอันนี้มีแถมมาให้ด้วยนะฮะนี่ มี Lightning นะครับผมใครใช้ iPhone ใช้ได้เลยนะครับต่อได้เลยครับเสียบบงเสียบแบตได้เลยนะครับเดี๋ยวที่นี้ครับผมเดี๋ยวจะมาดูนะฮะภายในดูสวยแล้วมาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสวยขนาดไหนครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นะเปิดให้ดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลย สักครู่นะครับ อ้าวหาไม่เจอ <laughs> หาที่เปิดไม่เจอ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ดึงไปไม่รู้กี่รุ่นนะฮะลืมหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผมคันนี้นะฮะ นี่ มากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกแรงม้านะครับผมสวยๆแบบนี้เห็นไหมดูสภาพเดิมๆครับ mark เดิมต่างๆ mark เดิมหมดเลยนะครับผมนะฮะดูสภาพครับผมนะฮะดูที่หัวน็อตดูซีลเดิมๆ หัวน็อตครับนะฮะดูที่หัวน็อตดูซีลเดิม ทุกอย่างนะครับผมนะฮะดูดีแก้มข้างของตัวถังเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับลากมาดูได้เลยนะครับผมโหเนี่ยแค่ตรงนี้ดีกว่าอ่ะเนี่ย mark เดิม ถ้าชนมาเขาต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับนี่ถ้าทำทรงทำสีมาต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนี่คือ mark เดิมของเดิมๆนะฮะ บอกเลยครับคันนี้นะครับประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมนะฮะถ้าขับในเมืองหรือนอกเมืองจะอยู่ที่มัน สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับผมนะฮะ ตัว จี แอล เอ คันนี้นะครับเหมาะกับการใช้งานเป็นแบบ daily use ได้เลยใช้งานทั้งวันทุกวันได้เลยพูดง่ายๆครับเหมาะกับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับใครสนใจรถคันนี้นะครับผมนะฮะบอกเลยครับมาดูรถจริงกันได้ที่ X Home ค่ะอยู่ปากซอยลาซานสี่สิบแถวบางนานี่เองนะครับไม่ไกลเลยหรือใครสอบถามเพิ่มเติมครับสามารถโทรหาแบงค์ได้ครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้าหรือจะ add ไลน์หาแบงค์ก็ได้ครับเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า เป็นเบอร์เดียวกันเลยนั่นเองครับผมคันนี้นะครับตัว ซี แอล เอ สองร้อยนั่นเอง Urban ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เลขไมล์ สี่หมื่น กิโลนะครับราคาค่าตัวเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแถม warranty ซ่อมฟรีที่ศูนย์ให้ สอง ปี เจ็ดหมื่น กิโลสำหรับคนที่จัดไฟแนนซ์เท่านั้นครับผมนะฮะวันนี้ไม่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะฮะสวัสดีครับ